ลานธรรม จันทรเกษม ลานธรรมคือศูนย์รวมการพัฒนาจิตใจของบุคลากร มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม และประชาชนที่อยู่ในพื้นที่โดยรอบมหาวิทยาลัย คือศูนย์รวมการมีส่วนร่วมของทุกหน่วยงานภายในมหาวิทยาลัย และคือศูนย์รวมการบูรณาการงานด้านศิลปะและวัฒนธรรม กับงานอื่นๆ อันได้แก่ การทำงาน การเรียนการสอน การวิจัย หรือการบริการวิชาการ ลานธรรม หรือสวนธรรม คือพุทธสถาน เป็นลานกิจกรรม ซึ่งตั้งอยู่บริเวณด้านหลังคณะมนุษยศาสตร์ และสังคมศาสตร์ ลานธรรม สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2528 สมัยดร.วิสิทธิ์ ชุมวรถายี เป็นอธิการบดี วิทยาลัยครูจันทรเกษม โดยมีวัตถุประสงค์ 1. เพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ในวโรกาส พระชนมายุครบ 60 พรรษา ตามนโยบายของรัฐบาลส่วนหนึ่ง 2. เพื่อให้นักศึกษา เยาวชน ประชาชนในพื้นที่รอบมหาวิทยาลัย ใช้เป็นสถานที่ฝึกจิตปฏิบัติธรรม อันเป็นการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมทางวัฒนธรรมประเพณีอีกส่วนหนึ่ง เป็นวันครบรอบ 45 ปีจันทรเกษมอีกด้วย ลานธรรมประกอบด้วยวัฒนธรรมทางวัตถุอันได้แก่ ศาสนสถานประกอบด้วยศาลาปฏิบัติธรรม เพื่อประกอบกิจกรรมทางศาสนาโดยเฉพาะในช่วงฤดูฝน ภายในศาลามีพระศรีศากยทศพลญาณ ประธานพุทธมณฑลสุทัศน์ เป็นองค์ต้นแบบ พระพุทธรูปปางลีลา พุทธลักษณะ พระบาทขวาเก้า ห้อยพระหัตถ์ขวาท่าไกว พระหัตถ์ซ้ายยกเสมอพระอุระ ป้องไปเบื้องหน้า เป็นกิริยาเดิน เป็นศิลปะสุโขทัยประยุกต์ ออกแบบและปั้นโดย ศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรี มีลานกิจกรรมสำหรับกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ประกอบด้วยหลวงพ่อใหญ่ เป็นพระพุทธรูปปางปฐมเทศนา ซึ่งเป็นพระพุทธรูปประธานลานธรรม เป็นแบบสมัยอยุธยาตอนปลาย สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เมตตาประกอบพิธีเบิกเนตร และบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในเปลวพระเศียร พระพุทธรูปประดิษฐานบนฐานบัวหงาย ฉากหลังสลักภาพปริศนาธรรม พุทธประวัติ จากดินด่านเกวียน ซึ่งออกแบบและก่อสร้างโดยอาจารย์ประนอม ณนุนา การปรับปรุงพื้นที่ให้เป็นลานธรรมแห่งนี้สำเร็จได้จากการจัดทอดผ้าป่าการกุศลเมื่อปีพุทธศักราช 2526 โดยอาจารย์นิรมน เตชะปณิต หัวหน้าภาควิชาปรัชญาและศาสนา ต่อมาในปีพุทธศักราช 2527 อาจารย์สิริกุล ผลิศักดิ์ หัวหน้าแผนกการบริการการศึกษา ในเวลานั้นจัดโบลิ่งการกุศล นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2528 จนถึงปัจจุบัน ลานธรรมเป็นสถานที่สำคัญของมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม โดยได้รับการสนับสนุนจากรองศาสตราจารย์ ดร.สุมาลี ชัยสุภรากุล อธิการบดี ซึ่งได้มอบนโยบายให้ทุกหน่วยงานมีส่วนร่วมในการสืบทอดพระพุทธศาสนาในโครงการธรรมะรับอรุณ โดยให้บุคลากรนักศึกษาหมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพ ดังนั้นบุคลากรและนักศึกษาจึงมีส่วนร่วมในการทำนุบำรุงและสืบทอดธรรมเนียมปฏิบัติอันดีงาม สำหรับลานธรรมมีพื้นที่ที่อยู่ในความรับผิดชอบของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประเสริฐฉิมท้วม คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ซึ่งได้บริหารจัดการพื้นที่ให้เกิดประโยชน์ ซึ่งเป็นทั้งแหล่งเรียนรู้ด้านประวัติพระพุทธรูปที่ประดิษฐานณลานธรรม และเป็นสถานที่พักผ่อนของทั้งบุคลากรและนักศึกษาอีกด้วย และด้วยพันธกิจของสำนักศิลปะและวัฒนธรรม ที่มีหน้าที่หลักในการดำเนินกิจกรรมธรรมะรับอรุณ จึงเป็นสะพานบุญให้ทุกหน่วยงานได้ร่วมกันสร้างคุณค่าวัฒนธรรม ลานธรรมจึงเป็นแหล่งหลอมรวมจิตใจของชาวจันทรเกษม ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ลานธรรม ศูนย์รวมการพัฒนาจิตใจ คือสถานที่จัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา มุ่งเน้นให้บุคลากรเข้าร่วมกิจกรรมด้านการพัฒนาจิตใจเบื้องต้น อันได้แก่ การบำเพ็ญทาน ศีล และภาวนา โดยได้รับความเมตตาจาก พระสงฆ์วัดสิริกมลาวาส หรือวัดใหม่เสนา จำนวน 5 รูป นำโดยพระอาจารย์คำนวณ กันตะสีโล กิจกรรมประกอบด้วย 3 ช่วงคือ ช่วงที่ 1 การสวดมนต์และเจริญจิตภาวนา ก่อนพระสงฆ์เดินทางมาถึง ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะน้อมบูชาพระรัตนตรัย เพื่อความเป็นสิริมงคล สวดมนต์ นั่งสมาธิ เจริญจิตภาวนา นำโดยฝ่ายศาสนพิธี สำนักศิลปะและวัฒนธรรม ช่วงที่ 2 การประกอบพุทธศาสนพิธี เมื่อพระสงฆ์เดินทางมาถึงบริเวณพิธี ผู้เข้าร่วมกราบพระรัตนตรัย น้อมกายใจเพื่อพัฒนาจิตใจ สมาทานศีล ฟังธรรมบรรยายตามลำดับ ช่วงที่ 3 การบำเพ็ญทาน โดยการใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระสงฆ์ เป็นการฝึกให้ลดความตระหนี่ รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นการแสดงออกถึง ความกตัญญูกตเวทิตา ทั้งต่อพระพุทธศาสนาและบุพการีชนที่มีอุปการะคุณต่อตนเอง และยังเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมอันดีงามของไทยอีกด้วย ลานธรรมเป็นศูนย์รวมของการมีส่วนร่วมของทุกหน่วยงาน หมายถึงทุกหน่วยงานในมหาวิทยาลัย ได้เข้ามามีบทบาทในการดำเนินกิจกรรม กล่าวคือการรับเป็นเจ้าภาพหลัก ถวายภัตตาหารเช้าแด่พระสงฆ์และอาหารเช้าสำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรม การมีส่วนร่วมไม่เพียงแต่การรับเป็นเจ้าภาพอย่างเดียว บางหน่วยงานสนับสนุนบุคลากรเพื่อร่วมปฏิบัติศาสนพิธี เช่น การเทียบเชิญไทยธรรม การถอนไทยธรรม เป็นต้น บางหน่วยงานมีส่วนร่วมในการทำความสะอาดพื้นที่ให้เกิดความเรียบร้อย บางหน่วยงานมีส่วนร่วมในการปฏิบัติดูแลพระสงฆ์ ทั้งการถ่ายเทอาหาร บิณฑบาต การจัดเตรียมภัตตาหารถวายแด่พระสงฆ์ จึงกล่าวได้ว่า กิจกรรมนี้เป็นศูนย์รวมการเป็นจิตอาสาอีกทางหนึ่งด้วย ลานธรรมเป็นแหล่งรวมการบูรณาการงานด้านศิลปะและวัฒนธรรมกับพันธกิจอื่นๆ เช่น การทำงาน การเรียนการสอน การวิจัย หรือการบริการวิชาการ การบูรณาการงานด้านศิลปะวัฒนธรรมกับการเรียนการสอน เช่น อาจารย์มอบหมายงานให้นักศึกษาทำวิดีโอ แนะนำลานธรรม เป็นต้น ส่วนการบูรณาการงานด้านศิลปะและวัฒนธรรม กับการบริการวิชาการ เช่น สำนักศิลปะและวัฒนธรรมจัดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้จากทุนวัฒนธรรม โดยมีผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ สำนักศิลปะและวัฒนธรรม เป็นวิทยากร อบรมเชิงปฏิบัติการบุคลากรด้านศาสนพิธีให้กับชุมชน เพราะเหตุนี้ลานธรรมจึงเป็นสถานที่สำคัญที่ชาวจันทรเกษมต้องช่วยกันอนุรักษ์และสืบสานให้คงอยู่คู่กับมหาวิทยาลัยต่อไป